เป็นเหรียญประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่น บางท่านเรียกเหรียญสมเด็จย่า เหรียญรุ่นนี้มีวิธีสังเกตยังไง มีวิธีดูยังไง คลิปนี้เดี๋ยวมาบอกครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่ แปดสิบสี่ นะครับ ของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ เจตนาในการจัดสร้างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็บางท่านนี่ก็เรียกเหรียญสมเด็จย่านะครับ เหรียญสมเด็จย่า จัดสร้างถวายโดยคุณประกอบนะครับ ประกอบเล้าพาณิชย์ ร้านโชคชัยกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อทูลเกล้านะครับ จุดประสงค์เพื่อทูลเกล้าถวายสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ หรือสมเด็จย่านั่นเองนะครับ เพื่อแจกนะครับ เพื่อแจกให้กับตำรวจทหารนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามชายแดนต่างๆนะครับของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็เจตนาในการสร้างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนื้อที่จัดสร้างนะครับ เนื้อที่จัดสร้างก็จะมี มีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำนี้ ไม่ทราบจำนวนว่าสร้างกี่เหรียญนะครับ แล้วก็มี เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญ มีเนื้อนาคประมาณสิบห้าเหรียญนะครับ เนื้อนาคนี่ก็สร้างน้อย ก็มีเนื้อนวโลหะ ก็ประมาณแค่เก้าสิบเหรียญนะครับ เนื้อสำริดก็มีนะครับ เนื้อสำริด เนื้อสำริดนี่ยิ่งหายากเลยนะครับ ประมาณเก้าเหรียญเองนะครับ มีเนื้ออาปาก้า แล้วก็เนื้อทองแดง แบบนี้นะครับ ลมน้ำตาลลมดำ องค์นี้ลมดำนะครับ เนื้ออาปาก้ากับ เนื้อทองแดงนี่นะครับ ถ้ารวมกันแล้วก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ การพิจารณาก็ให้ดูง่ายๆเลยนะครับ ให้ดูง่ายๆเลย ให้จำพิมพ์หน้านะครับ ดูความคมชัดของเหรียญนะครับ แล้วก็ดูฟอนต์ตัวหนังสือ ฟอนต์ตัวหนังสือรุ่นนี้รู้สึกจะสำคัญนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าพระอาจารย์ฝั้นหน้าตาแบบนี้นะครับ จำให้แม่นนะครับ ดูนะครับ ดู ตาทางด้านขวามือของเรานะครับ เส้นขอบตานี่จะคมๆนะครับ แล้วก็ดูเหมือนมีเม็ดตานะครับ มีเม็ดตาบางๆอยู่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไอ้ลายตรงใต้ห่วงหูเหรียญนะครับ จะต้องเป็นเส้นๆนะครับ จะต้องเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ไม่ติดกันเป็นปื้นๆ เป็นอ่าปื้นๆเบอร์ๆนะครับ ต้องเห็นเป็นเส้นๆนะครับ นี่นะครับ เห็นเป็นเส้นๆชัดๆแบบนี้นะครับ ไม่ติดกันเป็นปื้นๆนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ ลักษณะของฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ลักษณะฟอนต์ตัวหนังสือ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งหนาๆ แล้วก็ ตัวหนังสือนี่จะสังเกตง่ายเลยนะครับ จะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดทรายนะครับ เม็ดทรายหรือเขาเรียกผิวมะละนะครับ ตามตัวอักขระตัวฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับลงกล้องดูจะรู้เลยนะครับนี่นะครับ ลักษณะนะครับ จะเป็นเม็ดๆเหมือนเม็ดทรายนะครับเขาเรียกผิวมะละนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับฟอนต์ตัวหนังสือเหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับ หนาๆนะครับผิวจะเป็น ผิวมะละนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ผิวนะครับผิวเหรียญเรียบตึงมีเส้นเสี้ยนวิ่งเยอะๆนะครับโดยเฉพาะนะครับตรงคำว่าฟันนี่นะครับนี่นะจะมีเส้นวิ่ง เส้นเสี้ยนวิ่งขึ้นไปนะครับ อ่าสาดกระจายนะครับ นี่นะครับส่องดู เส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับใต้คำว่าฟันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเส้นเสี้ยนตัวนี้จะเห็นติดทุกเหรียญนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ มาด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแบบนี้นะครับเยอะๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับเส้นเสี้ยนวิ่ง นะครับพิมพ์หน้าฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเป็นต้องเป็นผิวมะละนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนี้นะครับ ต้องแบบนี้นะครับ พิมพ์ด้านหน้านะครับ สำหรับพิมพ์ด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับฟอนต์ตัวหนังสือ ฟอนต์ตัวหนังสือนี่ต้องเป็นเส้นๆอ่ะเป็นเม็ดๆนะครับเหมือนผิวมะละนะครับ นี่นะครับ พวกเส้นบาดสายบาดพวกอะไรนี่ก็เหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลักษณะตัวหนังสือ ฟอนต์ตัวหนังสือต้องเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ เป็นแท่งขึ้นมาแล้วก็ต้องเป็นเม็ดผิวเม็ดทรายนะครับเขาเรียก นี่นะครับ ดูง่ายๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับฟอนต์ตัวหนังสือสำคัญนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับความคมชัดฟอนต์ตัวหนังสือ นะครับพิมพ์หน้าได้แบบนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับดูไม่ยากนะครับรุ่นนี้ เบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดก็จะตัดฉีกนะครับ นี่นะครับ ก็จะตัดฉีกนะครับเบอร์ตัด นี่นะครับลักษณะเบอร์ตัดก็ตัดถึงยุคนะครับ นี่นะครับ ตัดหยาบตัดฉีกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับเหรียญอ่าสมเด็จย่านะครับบางท่านเรียกเหรียญสมเด็จย่านะครับหรือทำเนียบเหรียญรุ่นที่แปดสิบสี่นะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลครับในปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเหรียญนี้สวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับนี่นะครับ สุดท้ายคลิปนะครับเช่นเคยเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วนะครับขอขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ